ปูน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 เรามาเกาะกันเป็นขบวน ปูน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 เล่นปูนเต้นปูนปูนร้องปูนวาดปูนปูนสนุกด้วยกันในขบวนการฟันน้ำนมปูนปูน
กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า ขอขวดของเรา ขอควายเข้านา ขอคนคึงคังขอระฆังข้างฟ้า งองูใจกล้า จอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ล่ามทีชอเชอคู่กัน ยอหญิงโสภาดอชดาสวมพลันตอปะตักหุนหัน ทอทานคำรอง ทอมุนโทนาขาวทอผู้เฒ่าเดินย่อง นอเนนไม่มองดอเด็กบางมีมนตอเต่าหลังตุงทอถุงแบกคนทอทหารอดทนทอทงคนนิยมนอหนูควักไฟบอใบไม้ทับถมปอปลาตากลม พอพึ่งทำรังฟอฟ้าทนทานพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราว วอแหวนลงยา สอสลาเงียบเหงา สอฤษีหนวดยาว สอสะดาวพัดนองหอหีบใส่ผ้ารอจุฬาท่าพยองออ่างเนืองนองฮอนกคู่ตาโต
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนได้เวลามาสนุกกับพี่เอมและ เสียงดนตรีมาร้องเพลงด้วยกันค่ะ มาหา สระ เอาอยู่ไหน นะ อยู่ไหน นะ เด็กๆมาดู ดูดู ดูดู สระ เอา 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 เต่าตะภาพ
ต่า
ต่อเอาเต่า เต่าไม้เอก เต่า เต่า โต๊ะ เก้าอี้
เก้าอี้
กอเอา เกา เกาไม้โท เก้า เก้า
อี
เขา หาง
เขา
ขอ เอา เขา ขอ เอา เขา เขา ใหม่ เก่า
เก่า
กอเอาเกา เก่าไม้เอก เก่า เก่า สระ เอามีอยู่รอบตัวลองดู ดูดู ลองดู ดูดู นะคนดี
แหลมคม ทำไมแขนเป็นแบบนี้ล่ะครับ
แขนไปโดนอะไรมาคะเนี่ยพี่แหลมคม เจ็บมากไหมคะ
เออ คือพี่ล้มตอนซ้อมบาสครับ พี่ไม่ทันได้ตั้งหลักเลยเอาแขนลง แขนเลยหักครับ
เจ็บมากไหมครับเพื่อนรัก
ตอนนี้ไม่ค่อยเจ็บแล้วครับ แต่ตอนที่ล้มเจ็บสุดๆไปเลยครับ ตอนนี้ทำอะไรก็ไม่ถนัด ลำบากไปหมดเลยครับ
พี่แหลมคมไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวหนูกับพี่ว่องไวจะช่วยดูแลพี่แหลมคมเองค่ะ
ใช่ครับ ไปครับเพื่อนรัก ไปนั่งทำกันบ้านกันดีกว่า
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ เราไม่เป็นไร
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ เพื่อนรักเจ็บอยู่ เราต้องดูแลเพื่อนรักให้ดีที่สุด
พี่แหลมคมหิวน้ำไหมคะ เดี๋ยวหนูไปเอาน้ำมาให้พี่แหลมคมกินดีกว่า
ไม่ต้องอ้าวไม่ทันซะแล้ว
แหลมคมเขียนการบ้านไม่ถนัดแน่ๆ เดี๋ยวเราทำให้ดีกว่า
ไม่ต้องก็ได้ครับว่องไว เราเจ็บแขนข้างซ้าย ข้างขวาใช้ได้ปกติครับ
ไม่ได้ครับ เดี๋ยวมันสะเทือนถึงแขนที่เจ็บ
น้ำมาแล้วค่ะ นี่ค่ะพี่แหลมคมกินหน่อยนะคะ
ขอบคุณนะครับน้องนุ่มนิ่ม
ร้อนไหมคะ หนูพัดให้นะคะพี่แหลมคม
ไม่ต้องพัดก็ได้ครับพี่ไม่ร้อนเท่าไหร่ครับน้องรัก
หรือเพื่อนรักเมื่อยเดี๋ยวเรานวดให้นะ
เราไม่ได้เมื่อยครับเดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับเราปวดฉี่
เดี๋ยวเราไปเป็นเพื่อนครับเผื่อเพื่อนรักมีอะไรให้ช่วย
โธ่ทำไมทั้งคู่ต้องเอาใจเม่นขนาดนี้เนี่ย
เพื่อนรักรอเราด้วยครับอย่ารีบสิครับเดี๋ยวล้มอีก ที่เอาใจเพราะไม่อยากให้ลำบากอยากช่วยทำเรื่องยากๆให้สบายเธอทำไม่ถนัดฉันพร้อมจะทำให้ เพราะฉันห่วงใย เลยอยากเอาใจเธอ เอาใจ เอาใจ เอาใจใส่ดูแล เอาใจ เอาใจ เอาใจคอย take care
ที่เอาใจเพราะไม่อยากให้คิดมาก ไม่ว่าเรื่องยากๆหรือจะเรื่องอะไร ถ้าเธอต้องคิดมากฉันพร้อมช่วยคิดให้ เพราะฉันห่วงใย เลยอยากเอาใจเธอ เอาใจ เอาใจ เอาใจใส่ดูแล เอาใจ เอาใจ เอาใจคอย take care
ขอบคุณเพื่อนรักน้องรักมากนะครับที่เป็นห่วงและเอาใจใส่เม่นขนาดนี้ แต่ไม่ต้องทำถึงขนาดนี้ก็ได้นะครับเม่นพอจะช่วยเหลือตัวเองได้ แค่อาจจะไม่ถนัดนิดหน่อยเอง
ก็เรากลัวเพื่อนรักลำบากนี่นะ
ใช่ค่ะ หนูกลัวพี่แหลมคมทำนู่นทำนี่แล้วจะเจ็บอีก
พี่เข็ดตั้งแต่ล้มแล้วครับตอนนี้ทำอะไรก็ระวังสุดๆไปเลย
ที่เราสองคนทำไปก็เพราะรักแหลมคมนะครับ
รักมากๆด้วย
รู้แล้วครับว่ารักแล้วก็ห่วงเมนก็รักว่องไวกับน้องนุ่มนิ่มมากๆเอางี้ดีไหมครับถ้าเมนอยากให้ช่วยอะไรเดี๋ยวเมนบอก
ดีเลยค่ะ
ดีเลยครับ
เราทำการบ้านกันต่อดีกว่าครับ
ครับถ้าจะให้เราช่วยหยิบอะไรก็บอกนะ
ถ้าหิวน้ำก็บอกหนูนะคะพี่แหลมคม เดี๋ยวหนูหยิบให้
ครับครับขอบคุณนะครับ
มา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  มาวาดรูป วาดสร้างสรรค์วาดด้วยกันวาดทุกวัน ปากกาวิเศษ จงมา วาดสระเอา เอาเอาเอา วาด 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 กลายเป็น กระเป๋า ไดโนเสาร์เข้าร้านของเก่า ซื้อกระเป๋ามา9 ใบ
ไร่ชา ตำบลแม่จัน อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ยานขบวนการฟันน้ำนมครับ เท่ไหมครับเพื่อนๆ ยานลำนี้สามารถพาเราไปได้ทุกที่เลยนะครับ สนุกมากๆเลย แต่ว่าแหลมคมกำลังมีปัญหาครับเพื่อนๆ ศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่เกิดเชื้อเพลิงหมดขึ้นมาทำให้ไม่สามารถเดินทางไปสถานีต่อไปได้ครับ แถมเชื้อเพลิงเนี้ยยังเป็นเชื้อเพลิงพิเศษที่ต้องทำภารกิจให้ผ่านถึงจะได้มา ถ้าเราช่วยกันเชื้อเพลิงก็จะมีมากพอที่จะทำให้เราเดินทางต่อได้ เพื่อนๆช่วยแหลมคมทำภารกิจนี้ได้ไหมครับ
ได้เลย
เยี่ยม ภารกิจของเราวันนี้จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย ภารกิจที่ 1 จับคู่ผ่านเลเซอร์ จับคู่ภาพ 5 คู่ จับแล้วคิดว่าภาพทั้ง 5 เชื่อมโยงกับตัวอักษรอะไร คิดออกเลเซอร์จะหายไปทันที ภารกิจที่ 2 อ่านคำใบ้หาคำตอบ ช่วยกันอ่านคำใบ้ ตอบให้ได้ และคิดเชื่อมโยงว่าคำตอบใช้ตัวอักษรอะไร และภารกิจสุดท้าย ไขคำปริศนา เอาตัวอักษรที่ได้มาผสมกับสระที่เจอ ผสมถูกต้อง ภารกิจนี้ก็จะสำเร็จเดินทางต่อได้ เพื่อนๆพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วไปทำภารกิจแรกกันเลยครับ เพื่อนๆช่วยแหลมคมจับคู่แผ่นป้ายด้วยนะครับ เยี่ยมมาก ตอนนี้เราก็ได้ภาพมาทั้งหมด 5 คู่ หอย หาง หู ไห ห่าน เพื่อนๆคิดว่าเราเลือกตัวอักษรอะไรดีครับ
หอหีบ
เก่งมากๆเลยครับเพื่อนๆ ภารกิจนี้แหลมคมจะโหม่งกล่องปริศนาที่ซ่อนคำใบ้เอาไว้ เพื่อนๆต้องช่วยแหลมคมอ่านคำใบ้ด้วยนะครับ ฉันตัวกลม มีสีดำ ติดอยู่กับรถ กลิ้งไปกลิ้งมา เราได้คำใบ้มาครบแล้ว ลองอ่านไปพร้อมๆกันอีกทีครับ
ฉันตัวกลม มีสีดำ ติดอยู่กับรถ กลิ้งไปกลิ้งมา
เพื่อนๆคิดว่าคำใบ้นี้คืออะไรครับ
ล้อ
งั้นเราเลือกตัวอักษรตัวไหนดีครับเพื่อนๆ
ลอลิง
เยี่ยมไปเลยครับเพื่อนๆ ต่อไปจะเป็นภารกิจสุดท้าย ตอนนี้ถังเชื้อเพลิงของเราใกล้จะเต็มแล้ว พร้อมสู้ต่อไหมครับเพื่อนๆ
สู้
ไปลุยกันเลย ภารกิจนี้เพื่อนๆต้องช่วยแหลมคมวางตัวอักษรในช่องว่างกับสระเอาให้มีความหมาย ตัวอักษรที่เราเก็บไว้มีตัวอะไรบ้างครับ
หอหีบ
ขอบคุณครับ แล้วก็มีตัวอะไรอีกบ้าง
ลอลิง
ขอบคุณครับ ทีนี้เราก็มาสะกดคำด้วยกันเลย แหลมคมว่าคำนี้น่าจะไม่มีความหมายนะครับ เราลองสลับดูอีกทีครับ เย้ เราลองสะกดคำนี้พร้อมๆกันนะครับ
หอ
หอลอ
ลอ
เอาเหลา
เอา
เพื่อนๆรู้จักคำว่าเหลาไหมครับ เหลาหมายถึงทำให้แหลม เราใช้กบเหลาดินสอให้แหลมได้ แต่ถ้าอยากอร่อย เราก็ต้องสั่งเกาเหลาใส่ทุกอย่างนะครับ จะอร่อยมากเลย <laughs> เย้ ภารกิจสำเร็จ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ที่ช่วยแหลมคมให้ผ่านภารกิจครั้งนี้ไปได้ เชื้อเพลิงพร้อม เพื่อนๆล่ะครับ พร้อมที่จะเดินทางไปกับแหลมคมหรือยังครับ
พร้อมแล้ว
กดปุ่มสตาร์ทแล้วออกเดินทางไปสถานที่ต่อไปได้เลยครับ
สวัสดีครับครูหนุ่มมาแล้วมาพร้อมด้วยกีตาร์กับเพื่อนๆในวันนี้
นุ่มนิ่มก็มา
ลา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 
แหลมคมก็มาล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 า
ว่องไว
ก็ มา มาร้องเพลงด้วยกัน คนเก่งในวันนี้คือ
อเต้ครับ
อเตอเตอเต อเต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  คนที่สอง
น้องมีค่ะ
มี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  คนที่สาม
ชิระครับ
ชิระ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  แล้วคนสุดท้าย
มีค่ะ
มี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  เรามาร้องเพลง เรามาสนุกด้วยกัน สระ ในวันนี้คือ สระเอา แล้วสระเอามากับคำว่า
เอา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 
ภูเขา
ภูเขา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  เอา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 
เมาคลี
เมาคลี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  เอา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 
เป่า
เป่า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  เอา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 
เต่าค่ะ
เต่าเต่าเต่า แล้วเด็กๆทางบ้านล่ะครับ มีคำว่าอะไร
เอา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  แล้วมาร้องเพลงด้วยกันไหม
Bye.